เอาละครับผมก็มาเอาใจคนเล่นเกม Genshin Impact กันนะครับ กับสเปค ไอ สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ สี่ Core แปด Thread การ์ดจอ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti แรม สิบหก กิก นะบอกเลยว่าสเปคนี้สามารถเล่นเกม Genshin Impact ได้ค่อนข้างลื่นเลยนะครับ ว้าว วิ่งแล้วหายตัวเหรอสุดยอดจัง อันนี้เราแบบลองเดินในเมืองนะครับ หกสิบ เฟรมนิ่งๆนะครับ โอ้โห เอฟเฟกต์ เฮ้ย ยังได้อะยังได้ โอเคเลยอะ เฮ้ย ตัวนี้ตัวใหม่ปะอันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี adpok นะครับที่ ส่งรหัสมาให้แอดได้ test กันนะครับ ขอบคุณมากๆเลย อ่ะ เฮ้ย ผมชอบตัวนี้ว่ะสวยมาก เฮ้ย เจ้านั้นมาค่ะ สวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองบวกกันดูนะครับ teleport ไปเลย ดูการโหลดนะครับ ก็โหลดได้อย่างรวดเร็วว่องไว ไปครับ จะมี monster ให้เราไหมเนี่ย นะครับ โอ้ยยังไงเจอแล้ว ไปครับ บวกเลย บวกเลยเลเวลแปดสิบแปดด้วย โหดจัด มีดดาบเหรอ ใส่ก่อนได้เปรียบ เฮ้ย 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 โอเคอะคือแบบฟันแล้วมันแบบ เหมือนแบบทำให้มอนมันติด stun น่ะ คือแบบแม่งกระโดดอะ เฮ้ย โอเคเลยนะ ฮู้ ดูดิ เฮ้ย โอเค เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้คือ โคตรโกงอ่ะ เอาจริงๆนะ ดูดิ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ คือแบบซัด ซัดโยน ซัดโยน ซัดโยนอย่างเดียวอ่ะ โอ้โห เรียบครับผม เก็บเรียบ ไตเกี้ยง หรือว่ามอนมันไม่เก่งวะ นี่คืออะไรอ่ะ เข้าไปได้ปะ โอ๊ย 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 ครับ ดูดิ วิ่งหายตัวด้วยอ่ะ เอาละ สาม สี่ตัวนี้ บวกเลย อือหือ ตัวใหญ่ด้วย ต้องเปิดอันติหรอ โอ้โห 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 อันติ สุดยอด เฮ้ย เฮ้ย อืม ลื่นจัด ลื่นจัด วู้ฮู้ โอ้ย โดน โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว หายตัวก่อน หายตัว ฟุ๊บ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  อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู setting แบบลองปรับ high กันก่อนนะ มาดูว่ามันจะไหวไหม อันนี้ อันนี้ผมปรับเป็น เป็น เป็น low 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 ต่ำสุดนะ อ่ะ ลอง medium ดูก่อน อ่ะ medium นะครับ โอเค medium แล้วนะครับ medium โอเค ภาพสวยขึ้นนะ โอ้ย ไปครับ อืม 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 โยน ฮู้ฮู้ นี่แน่ วิ่งหนีครับเฮ้ยโอเคเลยอ่ะ เฮ้ยชอบชอบตัวนี้ เล่นมันมาก อ่า ลองต่อนะลองต่อเดี๋ยวลองกราฟิกอีกรอบนึง ลองปรับเป็น high เลยนะครับ อ่ะ โอเคครับ ปรับ high นะผมว่าปรับ high หน่วงๆนะหน่วงๆเห็นไหมครับมันประมาณห้าสิบเฟรมอ่ะ ดูดิผมว่าปรับปรับกลางๆกำลังดีนะครับ ดูปรับ high แล้วมันหน่วงๆถ้าอยากปรับ high ปรับสุดภาพสวยที่สุดก็แนะนำอัปเกรดการ์ดจอนะครับ ซี พี ยู มันไหวอยู่แล้ว ซี พี ยู ทำงานประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แรมก็กินประมาณ แปดกิกเท่านั้นเอง นี่ครับสลับตัว อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเล่นเกมคอมทำงานคอมเทรดหุ้นคอมตัดต่อผมจัดให้ได้หมดเลยนะครับส่วนรีวิวเกมอื่นก็สามารถดูได้ช่วงท้ายคลิปแล้วจะกดการ์ดดูก็ได้นะผมเดี๋ยวผมจะรวบรวมไว้นะครับโอเคครับผมไปแล้วสวัสดีครับ